เมนเทอร์แอนว่าไงครับกับลูกทีมครับ
แพนแพนแพน
เอ้ยไม่ใช่แอนไม่แอนลิ้นรัวลิ้นรัวลิ้นรัว
พี่แพน
โอเค ยังไง
อืม
เมนเทอร์แพนเค้ก
นะคะ
เป็นไงบ้างคะ
เสียลูกทีมไปหนึ่งคนแล้วครับ
ใช่ค่ะ สองคนแล้วค่ะ
สองแล้ว
สองคนแล้วค่ะ การถูกทุบมันต้องมีความหมายค่ะ
เออ
เออรอติดตามนะคะ
หลายคนเห็นว่าเอ้ยพี่แพนเริ่มแบบแสดงอาการและ อี พี ล่าสุด
เริ่มไม่ใช่นางเอกละ
เริ่มแบบเอาแล้วฉันจะเอาคืนแล้ว
ไม่ใช่แพนเอ่อแพนไม่ใช่คนเรียบร้อย แต่เราก็แค่ว่าเราจะเอ่อเมื่อไหร่ยังไงตอนไหนอะไรเงี้ยค่ะ ก็ปรับไปตามสถานการณ์อะไรเงี้ยก็ขอบคุณเอ่อคุณผู้ชมที่ติดตาม แล้วก็จะมี feedback เข้ามาเยอะมาก แบบอยากเห็นแบบนั้นอยากเห็นแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็แบบก็ก็อยากจะให้ได้เห็นเราก็พยายามจะเขาเรียกไงดีปรับตามเอ่อสถานการณ์เนาะตามเกมตามตามตามรายการอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ขอบคุณทุกคนมากที่ติดตามค่ะ
อืม
กดดันไหมพี่เพราะว่าคอมเมนต์มันก็มีทั้งชมแล้วก็ไม่ชมอะไรอย่างเงี้ย
เอ่อพยายามจะไม่กดดัน เพราะว่าเราก็คิดว่าในในสิ่งที่เราทำอ่ะเราทุกคนก็ตั้งใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็อยากให้ออกมาในในแบบที่เป็นเวอร์ชั่นของของในซีซั่นนี้อะนะคะแล้วก็คิดว่ามันมีอะไรหลาย ๆ อย่างที่ที่คุณผู้ชมก็จะได้รับกลับไปเช่นกัน
เออหลายคนบอกว่าซีซั่นนี้แบบอ่อม
อ่า
อ่าพี่แพนว่าไง
เอ่อแล้วแต่คนดูดีกว่า เพราะว่าก็จะมีแบบหลากหลายเสียงอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่ว่าเราก็คิดว่าเราก็พยายามเขาเรียกไงในเสิร์ฟเต็มที่ในแต่ละในแต่ละ week แล้วกันมันก็จะค่อยๆมีพัฒนาการไปความเข้มข้นมันก็จะค่อยๆเพิ่มขึ้น
อืม
บางคนอาจจะอยากเห็นอะไรรายการอาจจะมีการปรับปรับขึ้นมาเพื่อการตัดต่อหรือหลาย ๆ อย่าง เพื่อให้เห็นหลาย ๆ มุมที่คนอยากเห็น บางคนอยากเห็นน้อง ๆ เตรียมตัวเห็นการ train เห็นการสอนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็แพนว่ารายการเขาก็จะเก็บเก็บ detail ต่าง ๆ เนี่ยไปไปปรับให้ให้มีความเข้มข้นมากขึ้นแต่จะถูกใจมากน้อยแค่ไหนอันเนี้ยค่ะ
เออ
ก็ต้องขอขอให้เปิดใจ
อืม
ค่ะ แล้วก็รับชมกันแต่ว่าวีเอ่อเขาเรียกว่าซีซั่นนี้น้องๆเก่งมากๆ
เออ
ในฐานะที่เราไปนั่งแท่นเป็น mentor เรารู้สึกว่ามันสนุกสนานมัน joy ไหมครับในการที่เราทำหน้าที่ตรงนั้น
สำหรับแพนการทำรายการนี้เป็นอะไรที่ยากมาก แล้วก็เป็นอะไรที่ท้าทายมากอะค่ะมันเป็นมันเป็นความใหม่สำหรับแพนเองเช่นกันอะไรเงี้ยแต่ถามว่าการทำเรียลิตี้เป็นอะไรที่เราต้องเรียนรู้เช่นกัน แต่ว่าสนุกมาก สนุกมากมีอะไรที่เราคาดไม่ถึงเยอะมาก และอะไรก็สามารถเกิดขึ้นได้เยอะมากเช่นกัน ก็เลยคิดว่าเออมันเป็นการเรียนรู้สำหรับสำหรับเราด้วย แล้วก็น้องๆทุกคนด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะพอเสียเด็กไปสองคนแล้วมันเริ่มหวั่นใจมันเริ่มกังวลอะไรตรงไหนหรือยัง
เออ เรายังแบบไม่ชนะเลย
อืม
มันเริ่มของขึ้นแล้วค่ะตอนนี้
เออ
มันเริ่มแบบตายแล้วจะทำยังไงดีอะไรเงี้ย คือไม่ใช่ว่าว่า plan แล้วจะทำทุกอย่างได้หมดอะไรเงี้ย มันมันเนื่องจากมันมีโจทย์ มันมีความชอบ มันมีความถูกต้อง มีอะไรอีกหลายอย่าง มันก็เลยเป็นความยากที่ที่มันไม่ไม่ไม่ได้ไม่ได้ตามแบบที่เราคิดไว้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมในรายการนะตอนที่ถ่ายทำอ่ะโกรธจริงไหมแพนที่เราแสดงสีหน้าออกเลยแบบนิ่งเลยอะไรเงี้ย
ค่ะ อืม ก็มีฮึบเหมือนกันนะ ก็ก็มีแบบว่า
เออ
จริงเหรออะไรเงี้ยเพราะคิดว่าเอ๊ะมาริยาจะทำแบบนี้เหรออะไรอย่างเงี้ย
เออ
ก็คิดว่าโอเคเขาคงเริ่มละเริ่มละก็เลย
ยังยังหลายๆซีซั่นที่ผ่านมาคนเขาก็ชอบคิดมาตลอดว่ามันมีสคริปต์พอลงมาตรงนี้เองแล้วมันเป็นยังไงครับเออมันไม่มีสคริปต์มันเป็นอารมณ์
จัดไป ค่ะ จริงๆมันไม่มีสคริปต์ค่ะจริง ๆมันไม่มีเราแค่รู้ว่าเราต้องทำอะไรตรงไหน
เออ
ในห้องนี้จะมีอะไรมันมันหมายถึงว่า
อืม
pattern ของมันคืออะไร แต่ว่าในส่วนของสคริปต์ในส่วนของเอ่อ dialogue หรือการที่เราจะพูดกันหรืออะไรเงี้ยยิ่งกว่าเล่นละครอีก <laughs> คือมันแบบเฮ้ยทุกอย่างมันเกิดขึ้นแบบสดๆนะตรงนั้นอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นเราเองก็ต้องแก้ปัญหา เราไม่รู้ว่าเขาจะพูดอะไรมา เราไม่รู้ว่าเขาจะมาไม้ไหน เราไม่รู้ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น คนนี้พูดมาอีกคนจะสวนอะไรกลับมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็มันเป็นทั้งความสนุกด้วยแล้วก็แล้วก็ตื่นเต้นด้วย
จะมีได้เห็นด้าน evil ของแพนประมาณ อี พี ไหนคะ จะมาไหมฮะ อี พี หน้า
เมื่อแพนชนะค่ะ
หรอ
เมื่อแพนชนะ <laughs> เมื่อไหร่
กังกังวล
เดี๋ยวรอดู
บอกเลยว่าทุบทุบทุบอย่างนี้เหรอคะ
กังวล
อะไรนะคะ
บอกเลยว่าทุบทุบทุบ
ก็จะทำตามอย่างที่บอกในรายการเลยค่ะ
เออ
กังวลไหมครับพี่แพนถ้าเราไม่ชนะเลยเสียงต่อต้านมันจะเยอะจากชาวเน็ตอะไรอย่างเงี้ยว่าแบบคาดหวังกับเราไว้เยอะว่า เมนเทอร์แพนเค้กมานี่คือมันต้องแบบชนะรัวๆ
จริงๆ ทุกคนมาหมายถึงว่าเรามาเล่นเกมเนาะเราก็มีความทุกคนก็มีความคาดหวังเราอยากจะทำให้ได้ตามตามตามแคมเปญเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ไม่ว่าแพนมาริยาหรือแอนโทเนียหรือน้องๆเนาะทุกคนเราก็อยากแบบอยากอยากเล่นเกมให้สนุกแหละเออก็มีความมีความคาดหวังอยู่แล้ว
อืม
แต่ว่าจะทำได้ไม่ได้จะตรงใจตรงโจทย์แค่ไหนอันเนี้ยก็เป็นเป็นอีกเรื่องหนึ่งซึ่งซึ่งอันเนี้ยคือสิ่งที่อยากให้ลุ้นไปพร้อม
อืม
ๆ กันค่ะ
ค่ะ
ถ่ายเสร็จมีคุยกันไหมครับ มีคุยมีแบบว่ามีการขอโทษมีอะไรอย่างเงี้ยกันไหม
เคลียร์ใจเคลียร์ใจกันอะไรเงี้ย
มีมีค่ะมีเพราะว่าบางอันเราก็รู้สึกพอพอบางทีมันมันเนื่องจากพอมันไม่มีสคริปต์แบบมันพูดไปพูดมาขึ้นมาเราก็แบบอืมจริงหรือเปล่าเอ๊ะหรือยังไงอะไรเงี้ยก็จะมีมีกลับมาคุยกันอะไรเงี้ยค่ะ
อืม
อย่างล่าสุดมีการเอาเวอร์ชัน The Face ไปเปรียบเทียบกับ Influ เออเรารู้สึกยังไงบ้างคนไปหันไปดูที่มาที่ influ เขาเล่นกันมากกว่าพี่แดนไม่เห็น
อันนี้แล้วแต่มุมมองของคนเลยค่ะ เพราะว่าเราก็เราก็ต่างทำกันคนละหน้าที่เนาะเราก็อยู่ในอยู่ในซีซั่นนี้มีมีมีรูปแบบของเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งณวันนี้เองโลกที่มันเปลี่ยนไป จริงๆ แล้วมันช่วยทำให้กระแสหมายถึงว่ามีคนติดตามเยอะขึ้นนะเออคนก็อาจจะอยากเห็นว่าจริงๆในรายการเป็นยังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คนมาติดตาม ทางพี่เต้เครียดไหมครับมีการคุยกันหรือปรึกษากันในทีมบ้างไหมพี่
พี่เต้ชิลมากค่ะเออพี่เต้เขาก็มีกลยุทธ์อะไรของเขาเยอะแยะมากมาย ซึ่งเอ่อมีความสนุกเยอะๆที่ที่รออยู่พี่เต้เขาก็มีการใช้กลยุทธ์ตลอดค่ะ
เรียกว่าใครจะทำเวอร์ชันไหนก็ไม่เราก็มั่นใจว่า The Face ของดั้งเดิมคือสนุกอยู่แล้ว
เราก็มั่นใจว่าเราตั้งใจทำให้ทุกชิ้นงานออกมาอย่างอย่างเต็มที่เนาะแล้วก็ดีที่สุดอะไรเงี้ยค่ะ ก็อยู่ที่ว่าจะจะตรงใจมากน้อยแค่ไหนนะคะ แต่ว่าก็ก็ฝากในซีซั่นนี้ไว้ด้วยค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณ
ขอถ่ายรูปแป๊บนึง
อ่ะ